สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับ
โซ่ครับ
ไบร์ทครับผม
วันนี้พวกเราสองคนก็จะมาโปรโมทมินิคอนนะครับเอาไป
ใช่ครับที่เห็นเราวันนี้นะสองคนอยู่ด้วยกันเพราะว่าเราจะมาซ้อมคอนเสิร์ตครับผม
ซ้อมที่ไหนครับ
ในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ฮะไบโซครับผมคอนเสิร์ตนะฮะ
ยี่สิบเมษายนปีไหน
เออปีนี้แหละ <laughs> ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับผมมากันเยอะๆนะฮะ พวกเราเตรียมเพลงกันแน่นจริงๆ
นั่นเป๊ะ
ซุ่มซ้อมกันแบบสุดยอดไม่มีใครรู้เลยได้ข่าวว่าเพิ่งลงไอจีไป <laughs> ก็รับประกันความสนุกเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่ยังไม่จองนะเปลี่ยนใจได้ครับผม จองกันตามเว็บก็ได้หรือว่ามาหน้างานมาซื้อตั๋วเข้าก็ได้นะครับ
ใช่ครับผม
มากันเยอะๆเลย
ครับก็
เชิญหน่อยแล้ว
วันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้นะครับมินิคอนคู่ผมกับไบร์ทก็มากันเยอะๆนะครับผม ไบร์ทก็พูดรายละเอียดหมดแล้วครับ โอเคครับ
มากันเยอะๆนะครับผม
ครับซ้อมดู
เรามีเรามีของกินแจกด้วยฮะ
ซ้อมจนปากเลยครับ
เอาผมมาเยอะๆครับสวัสดีครับ
บายสวัสดีครับ
ครับ
ว่าไงดี
ไม่ได้ออกทีวีไม่เป็นไรอะไรไปเถอะ
<laughs>
เอาเลยไหมครับ
นี่ต้องไปลงช่องช่องช่องสาม
ตลก ลงเลยไหมฮะ
ใครถ่ายอ่ะ
เอาใครทายครับ
อ่าอ่าพี่ถ่ายให้ก่อนอ่า อ่าพี่ถ่ายให้ก่อนอ่าเร็ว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  อ่าฉันก็นึกว่างงอ่ะเอาพูดเลย
ครับผม
มองตรงนี้นะ
อืม